สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 ธันวาคม 2564 มานำเสนอครับ บทพิสูจน์พลังประชารัฐ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ 7-2 ให้สมาชิกภาพสสของนายศิระเจนจาคะสิ้นสุดลง ให้มีการเลือกตั้งซ่อมภายใน 45 วันเมื่อวานวันที่ 22 ธันวาคม 2564 นั้น จับสังเกตดูจะเป็นข่าวที่มีทั้งคนสะใจและคนเห็นใจ กระทั่งกับคนในพลังประชารัฐด้วยกันเองก็เถอะ แสดงว่านายศิระนี่ไม่เบาในด้านผู้ทรงอิทธิพลทางสังคมการบ้านการเมือง ก็ดูสิ ในจำนวน 500 สส มีสักกี่สส เมื่อเอ่ยแค่คำว่าศิระ ทุกคนร้องอ๋อ แต่จะอ๋อในทัศนคติไหนเป็นอีกเรื่อง ในคำวินิจฉัยศาลส่วนหนึ่งมีความว่า เนื่องจากข้อเท็จจริงรับฟังได้ว่า นายศิระถูกศาลแขวงปทุมวันพิพากษาเมื่อปี 2538 จำคุกจริงจำนวน 4 เดือน และผู้เสียหายไม่เคยยอมความหรือถอนคำร้องทุกคดีอันเป็นเหตุให้ศาลแขวงปทุมวันได้จำหน่ายคดีเสียจากสารระบบความภายในระยะเวลาอุทธรณ์เช่นนี้ คำพิพากษาดังกล่าวจึงถึงที่สุดตามคำพิพากษาของศาลแขวงปทุมวัน ผู้ถูกร้องจึงเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 ซึ่งเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา เมื่อผู้ถูกร้องเคยถูกคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำผิดเกี่ยวกับทรัพย์โดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา ผู้ถูกร้องจึงเป็นบุคคลมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา 98 วงเล็บ 10 อันเป็นเหตุให้สมาชิกสภาพสสของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ครับ นายศิระเป็นสสเขต 9 หลักสี่ คือย่านลาดยาวจตุจักรนั่นแหละ หมายความว่าราวๆต้นเดือนกุมภาพันธ์ 65 ชาวหลักสี่จะได้เข้าคูหากาบัตรเลือกสสคนใหม่แทนนายศิระ แต่ผลจากคำวินิจฉัยนี้นายศิระไม่เพียงสิ้นสภาพสส ยังจะถูกกกต.ฟ้องดำเนินคดีอาญาเหมือนนายธนาธรด้วย โทษฐานรู้ว่าตัวเองมีลักษณะต้องห้ามสมัครสสกลับใช้หลักฐานเป็นเท็จไปสมัครและยังจะต้องถูกเรียกเงินเดือนคืนอีกต่างหากส่วนนี้ก็ว่ากันไปกรรมใดใครก่อประมาณนั้นแต่ส่วนที่จะคุยกันก็ที่บางพรรคบางฝ่ายโหมฟืนโหมไฟจะให้เลือกตั้งใหม่ปี 65 ให้ได้ ก็ได้เลือกตั้งปี 65 จริงๆ ไม่ใช่หนเดียว เปิดศักราชใหม่ปุ๊บ ก็ได้เลือกตั้งใหม่ปั๊บที่ชุมพรเขต1และที่สงขลาเขต 6 อาทิตย์ที่ 16 มกราคม ต่อด้วยที่กทมเขต 9 หลักสี่ในเดือนกุมภาส่วนจะเป็นวันไหนต้องรอฟังกกต.เคาะอีกที พูดทางลีลาการเมืองอยากเลือกตั้ง 65 ก็ได้เลือกตามความอยากกันแล้วไง ถามว่าสมใจไหม คงไม่สมใจแน่ เพราะที่อยากกันอยากให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ทั้งหมด ไม่ใช่เลือกแบบชันตุกินหัว คือแหว่งเป็นหย่อมๆแบบนี้ แต่ถ้าพูดทางลีลาหมอดูก็ต้องบอกว่าแบบนี้สะเดาะเคราะห์แก้เคล็ดไปเรียบร้อยแล้ว ปี 65 ไม่ยุบไม่เลือกตั้งใหญ่ นายกตู่อยู่โยงและอยู่ยาวแง่ๆ พูดถึงเลือกตั้งซ่อม ซ่อมมากี่จังหวัดกี่ที่แล้ว ผมก็จำไม่ได้ แต่ที่จำได้เลือกตั้งซ่อมครั้งไหน ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐเป็นชนะครั้งนั้น แต่ครั้งนี้ในกทมเลือกตั้งซ่อมแทนนายศิระ ผมดูว่าพลังประชารัฐน่าจะแพ้ในศึกซ่อมเป็นประเดิม ท่านอาจแย้งยังไม่เห็นตัวเลยว่าพรรคไหนจะส่งใครลงชิงกันบ้าง รีบฟันธงแบบนี้ไม่อคติ หรือไม่ก็ซีซัวมากไปหน่อยหรือ อคตินะไม่หรอก แต่ซีซัวอาจเป็นไปได้ ทัศนคติคนกทมในการเลือกสสนั้น เท่าที่ผมสังเกต 1. เขาจะดูพรรค 2. จะดูหัวหน้าพรรคในที่นี้หมายถึงนายก จากนั้นจึงจะไปดูว่าใครที่พรรคส่งลงสมัครสส เห็นชัดๆ เลือกตั้งปี 62 กทมเขต 9 นายศิระเจนจาคะ เป็นผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐ ถามว่านายศิระคือใครมาจากไหน70% อัพบอกไม่รู้แล้วเลือกไหม บอกว่าเลือก เลือกเพราะอะไร เพราะเลือกพลังประชารัฐแล้วจะได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก แล้วนายศิระก็ชนะ ทิ้งคู่แข่งพรรคเพื่อไทยไปไม่กี่พันคะแนน ทั้งที่ตอนสังกัดพรรคอื่น นายศิระเคยแพ้ผู้สมัครพรรคเพื่อไทยคนนั้นมาแล้ว ก็ชัดเจน คนเลือกพลังประชารัฐ เพราะอยากได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก อานิสงส์จึงส่งไปถึงผู้สมัคร ใครก็ช่างอยากได้ประยุทธ์เลือกเลย แต่เวลานี้ต้องบอกว่าคนไม่กระตือรือร้นที่ต้องเลือกพลังประชารัฐแล้ว เหตุผลคือ 1. พลเอกประยุทธ์เป็นนายกอยู่แล้ว 2. ไม่เลือกก็ไม่มีผลถึงตัวนายก 3. ไม่พอใจธรรมนัสในตำแหน่งเลขาพรรค 4. ต้องการสั่งสอนพรรคที่ใหญ่แล้วลืมตน 5. เลือกไปจะกลายเป็นเสริมบารมีธรรมนัส นี่คือสาเหตุหลักที่ผมมองว่าเลือกซ่อมหนนี้คนเขต9จะสั่งสอนพลเอกประวิตรสั่งสอนธรรมนัสสั่งสอนพรรคที่อหังการเหนือนายก ส่วนใครจะเป็นผู้สมัครนั้นแทบไม่มีความหมายทางสร้างผลบวกที่จะทำให้ชนะได้ สรุปกันตรงๆ ตราบใดที่พรรคพลังประชารัฐยังมีร้อยเอกธรรมนัสเป็นเลขาพรรคและยโสโอหังต่อนายก ไม่ถือพานคลานเข่าไปขอขมานายก ตราบนั้นจะเลือกตั้งใหญ่จะเลือกซ่อมในกทมอย่าหวังว่าพลังประชารัฐจะชนะ แค่รักษาเก้าอี้เดิมได้สักครึ่งก็ยังจะยาก ไม่ใช่ร้อยเอกธรรมนัสไม่มีฝีมือไม่มีบารมีไม่มีเงิน มีธรรมนัสมีพร้อมทุกอย่างและมีมากด้วย แต่คนกทมเขาไม่สนเพราะเขาไม่ต้องการให้ใครเอาไปเคลมเป็นผลงาน ถ้าเลือกผู้สมัครพลังประชารัฐยิ่งถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมให้เอาชื่อไปพะในบัญชีนายกของพรรคในการเลือกตั้งแล้วล่ะก็ ลำพังชื่อพลเอกประวิตรร้อยเอกธรรมนัสพลังประชารัฐอนาคตเผลอๆเป็นพรรคปริ่ม10ด้วยซ้ำ ในฐานะผมเป็นคนกทมจะว่าไปคนเขต9ด้วยซ้ำจึงอยากสะท้อนทัศนคติคนเลือกให้พลังประชารัฐตระหนัก บอกตรงๆนับแต่ธรรมนัสหักนายกคนกทมก็หักธรรมนัสทิ้งตั้งแต่วันนั้นแล้ว และจะส่งผลไปถึงหันหลังให้พรรคพลังประชารัฐด้วยซ้ำ ถ้าธรรมนัสยังใหญ่คับพรรคดังที่เป็นทุกวันนี้ ผิดถูกเป็นเรื่องแก้ไขได้ แต่เรื่องเหิมเกริมมักใหญ่ไฟสูงอหังการถึงขั้นวัดรอยเท้าผู้ใหญ่ไม่รู้จักคำว่านอบน้อมถ่อมตนคนไทยเขาถือ ตายทางการเมืองมาแล้วกี่คนแล้วล่ะสำหรับคนแบบนั้น ก็มีให้เห็นเป็นตัวอย่างชนิดตัวเป็นๆก็เห็นอยู่ไม่ใช่หรือ ผมสะท้อนสังคมให้ทราบด้วยความหวังดี ถ้าฟังด้วยเข้าใจรีบแก้ไขยังทันแต่ถ้าฟังด้วยโกรธขึ้นเคืองแค้นก็ถือเสียว่าฟ้าชะตาลิขิตก็แล้วกัน พลเอกประยุทธ์น่ะถึงจะไม่ใช่จักรวาลนฤมิตของประเทศก็จริง แต่ด้วยสุจริตมุ่งมั่นเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการพัฒนาประเทศเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนเป็นที่ตั้งนั้น ยังใช้เป็นจักรวาลนฤมิตของพลังประชารัฐได้อยู่ ทั้งหมดนี้อย่าเพิ่งเชื่อที่ผมพูดไว้พิสูจน์ตอนเลือกซ่อมกทมกุมภา65ก็แล้วกัน ซึ่งจะผิดก็ช่างจะถูกก็ช่างผมด้านพอ ขี้หมาทุกกองก็กองไว้ที่พลังประชารัฐนั่นแหละเว้นแต่พี่โทนี่เขาอยากได้ธรรมนัสก็แบ่งให้คนกันเองไปสักกองก็แล้วกัน คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ